สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ LIN AROUND the World วันนี้เนี่ยต้องบอกกันว่าเราจะมาเอาใจสายหวานกันบ้างดีกว่าค่ะ ไอรินอยู่ที่ร้านจงเจริญขนมปังปิ้งโบราณเตาถ่านนั่นเองค่ะ และเมนูต่อไปนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเมนู two-tone นะคะเขาจะมี สอง สี สีแรกนะคะ จะเป็นชาไทย และสีที่สองก็จะเป็นสังขยานั่นเอง เพราะฉะนั้นไอรีนจะเริ่มกินชาไทยก่อน เรามาเริ่มกินกันเลย เริ่มเลยนะคะ โอ้โห